คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม และมีคำพูดหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับ
เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามหรือผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับวันนี้เราก็พบกันอีกแล้วเรามาพบเกม แห่ง Attack หรือสาวถ้ำของค่าย พี จี นั่นเองหรือว่าทุกคนเรียกกันว่าสาวนาเกลือนะ เรามาดูกันว่าเกมนี้มันจะแตกหนักแตกจริงเหมือนที่เขาว่าหรือเปล่ามา วันนี้เรามากับสล็อตวอเลทเว็บนี้นะ มีเข้ามาหนึ่งร้อยสามสิบสองบาท จะมาลองดูว่าแตกหนักเหมือนที่เขาว่าหรือเปล่านะมา ไปเรื่องมันที่ bet สองบาทเลยนะ เอ๊บ อ่าและลุ้น scatter มาหมุนแรกลุ้น scatter ว่ายังไงนะ มาแล้วลงด้วย ฟรีเกมเข้าตั้งแต่หมุนแรก เกมนี้ถือว่ามันแตกง่ายอยู่นะเข้าฟรีก็ง่ายนะ มาแต่มาดูก่อนตอนนี้มันจะจ่ายหรือเปล่าเพราะมันเข้าเร็วด้วยนะ มา แปดหมุน ผมว่าน่าจะแห้งนะ เพราะมันเข้าเร็ว ไม่ต้องไปหวังสูงนะถ้ามันเข้าเร็ว เพราะมันชอบไม่จ่ายไม่ว่าเกมไหนก็แล้วแต่นะ มาอีกสี่หมุนท้ายพายุหน่อยมา โอ้นิ่งกริบนิ่งกริบนะแบบนี้ เอาละ เข้าฟรีก็ฟรีจริงๆนะ ไม่เป็นไรไม่แตกไม่เป็นไร เรามาดูข้างนอกกันต่อนะเพราะยังไงเกมมันก็ต้องจ่ายข้างนอกเนี่ยเห็นไหม ไหลหน่อยโอ้โหไม่ไหลด้วย ฮึบสวยขอเปลี่ยนม่วงช่องสาม อ่านี่ไงตัวแพง และดูไหลด้วยและไหลเคได้ไหมช่องแรก โอ้โหได้เคมาได้ช่อง เมื่อกี้โอ้โหอีกเดียวเองนะ ถ้าไหลให้นี่บึมบึมเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะ ไหม เว็บนี้ของแท้เนี่ยดูมันไหลแบบไหลๆนะยิ่งไหลยิ่งได้ตัวคูแล้วตัวแพงด้วยหกบาทไปดิ มา เอาไปก่อนหนึ่ง big win แรก แตกง่ายเข้าดีนะแล้วก็ big win ง่ายมากๆสำหรับเกมเกมนี้ ไปลองเล่นไปตามมันได้นะสำหรับสล็อตวอลเล็ตเว็บนี้นะมีแต่ให้ ไม่มีขาดทุนแน่นอนผมบอกเลย มาแปดสิบสองบาทเรามาดูกันต่อเลยนี่ เอ๊บ แล้วดูช่องสามสวยจัด ช่องแรก เอาละ แดงได้ไหม ดู เกินบึมบึมถ่ายทั้งช็อต เว็บนี้ไม่ชอบจ่ายตัวแพงด้วยนะทุกคน เห็นไหมช็อตเมื่อกี้มายังไงนะ ผมคิดว่าแดงไม่มาช่องแรกแล้วนะ เอา big win อีกแล้วทำกำไรได้ง่ายมากๆนะ สำหรับเกมเกมนี้สาวถ้ำของเรานั่นเองนะ ใครไม่ลองไม่ตามถือว่าพลาดจัดๆนะเวลา bonus time ของมันกำลังมานะเวลานี้นะ มาหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทเงินรางวัล super mega นะ เรามาดูต่อเลย ไปที่ bet สองยาวๆเนี่ยเอาละลุ้น scatter อีกแล้ววะ อ่ะแล้วลงไงสี่ตัวชัวร์จริงเรามาดูเลย ข้างในมัน แล้วผมบอกก่อนข้างในมันจะเป็น ข้อจะ แล้วสองเนี่ยเห็นไหมเป็นสี่ K โอ้โห K ไม่มา มาจ่ายหน่อยเถอะข้างในเนี่ย ไหนๆเขาเข้าละ เฮ้ยลูกรัก เอาดีๆ Q ช่องสาม J ช่องสามไม่มาเลยวะ เออนี่แหละ เห็นช็อตนี้ไหม มายังไงน่ะเต็มกราฟ บอกเลยช็อตนี้ว่าเต็มกราฟแตกทั้งหน้า เอาเรื่องจัดจัด แล้วเว็บนี้ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำเลยนะทุกคน ลองไปตามลองไปดูได้เงินรางวัล super mega หนึ่งร้อยแปดบาทเอาเรื่องจัดๆนะอีกห้าหมุนก็คูณแปด ดู A ดิ เต็มหน้านะ A ไม่มา ฮึบ K ได้ไหม J สวยขอ K ถ้า K มา สิบมาก่อน K ด้วยมา เอาละไหลด้วยไงสิบช่องแรกต่อมา อ้าว big win อีกแล้วดิอย่างนี้นี่ไงเห็นไหมมันทำกำไรได้ง่ายนะ big win อีกแล้วได้ถอนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะแบบนี้ บอกเลยว่าเอาเรื่องจัดจัดเวลา bonus time มันแจกมันให้อย่างนี้นี่เองนะ นี่ไงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอีกตั้งสองหมุนก็แปดนะ มา นี่แหละขอสวยๆอีกช็อต อืมจะถึงพันแล้ววะ สิบมานี่ถึงพันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอาเรื่องบอกแค่นั้นว่าเอาเรื่อง สาวถ้ามันมาดีจริงๆว่ะเงินรางวัล super mega อีกแล้วนะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทมาหมุนสุดท้าย เฮ้บขอ K ก่อน แดงเรียงไม้ เอาเรื่องจัดๆว่ะ เงินรางวัลรวม ห้าร้อยหกสิบแปดบาท อ่ะวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ ขอ ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะรีบๆไปตามมาได้นะสำหรับสล็อตวอลเล็ตเว็บนี้นะบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดจัดกล้าจ่ายตัวแพงนะทุกคนไปลองตามไปดูกันได้นะ เว็บนี้โปรโมชั่นเยอะมากๆฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ